สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ช่อง Technician Channel จะมาแบ่งปันเทคนิคการประกอบน็อตตัวผู้ของ pulley camshaft โดยที่เราไม่ต้องถอดฝาครอบวาล์ว เทคนิคก็คือใช้ ลูกบล็อกเบอร์ สิบเก้า และด้ามต่อสั้น และค้อน ทำการตีกระชาก น็อตตัวผู้ให้ mark ไปตรงตำแหน่งที่เรา mark เอาไว้ก่อนที่เราจะถอดนะครับ เทคนิคก็คือเราไม่ต้องใช้ไอทูลหรือคนที่ไม่มี พวก ประแจลม ก็ใช้วิธีการคือใช้ใช้ค้อน ตามที่ผมแนะนำนะครับตามภาพที่แสดงเลยนะครับ ก็คือใช้ค้อน ตีกระชาก ของน็อตตัวผู้ให้ mark ที่เราเคย mark ไว้ก่อนถอด ให้ไปตรงตำแหน่งเดิมที่เราเคยถอดนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่เราใช้สำหรับ ประกอบน็อตตัวผู้ของ pulley camshaft นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ